สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
คุณผู้ชมคะ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถือได้ว่าเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของกองทัพบกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด สิบเก้า หรือแม้แต่เหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอย่างไร ทหารหรือว่ากองทัพบกจะเข้าไปช่วยเหลือในทันทีค่ะ
การช่วยเหลือประชาชนคือหน้าที่และภารกิจหลักของกองทัพบกค่ะ เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อน กองทัพบกจะรีบเข้าให้ความช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ ซึ่งในช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ได้รับอิทธิพลจากมรสุม ทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม และทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย กองทัพบกจึงเร่งเดินหน้า เข้าให้ความช่วยเหลือในทันทีทันใดค่ะ
โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกได้ติดตามสถานการณ์น้ำ ประเมิน และเตรียมความพร้อมของกำลังพล ยุทโธปกรณ์ พร้อมทั้งเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัย ชุดแพทย์เคลื่อนที่ และรถครัวสนาม เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และได้มีการแจ้งเตือนประชาชน อพยพสิ่งของและสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูง ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หน่วยทหารจะเน้นการอำนวยความสะดวกด้านการสัญจร พร้อมสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ในการเร่งระบายน้ำด้วยครับ
นอกจากนี้ยังได้ซ่อมแซมบ้านเรือน แจกถุงยังชีพ สิ่งของอุปโภคบริโภค และจัดรถครัวสนามประจำอยู่ในพื้นที่ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ซึ่งหน่วยทหารก็ได้เตรียมความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทางทหาร เพื่อบรรเทาสาธารณภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถทันทีที่พ่อแม่พี่น้องประสบภัยพิบัติค่ะ
สำหรับประชาชนที่ประสบเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ สามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยทหารใกล้บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือโทรแจ้งผ่านสายด่วน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าภัยพิบัติจะเกิดที่ใดของประเทศไทย กองทัพบก พร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือและเคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดไป
คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือภารกิจของกองทัพบกในการบรรเทาสาธารณภัยครับ อย่าลืมนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน ขอให้นึกถึงกองทัพบกครับ
ค่ะ พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้ยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ